เหมือนว่าการสแกนม่านตาคนไทยจะไม่ได้สนใจการถูกขโมยข้อมูลนะครับ แต่เราสนใจว่าเราจะได้เงินจากการไปสแกนม่านตาซะมากกว่านะครับ วันนี้ผมอยากนำเสนอ สอง มุมนะครับ มุมของฝั่งไทยหน่วยงานราชการ แล้วก็มุมของ World เองนะครับ หรือเจ้าตัวสแกนม่านตา ออฟ เนี่ยนะครับที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยนะครับเขาไม่ต้องการข้อมูลกับเรานะเขาบอกว่าเขาเอาข้อมูลของเราสแกนเสร็จสแกนม่านตาเสร็จแล้วลบทิ้ง แล้วเขาให้เงินเราด้วยนะครับเขาต้องการอะไรกันแน่ในอนาคตเขากำลังจะสร้างอะไรอยู่ผมไปศึกษาข้อมูลมานะครับใครที่มีข้อมูลมากกว่าผมก็สามารถแชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับดูในมุมมองของฝั่งราชการไทยนะครับทางกรมการปกครองเนี่ยนะครับก็มีการแจ้งเตือนนะครับกรณีการสแกนม่านตาเพื่อที่จะแลกเหรียญครับกรมการปกครองก็ได้รับรายงานนะครับหลายคนก็น่าจะได้เห็นแล้วว่ามีกลุ่มบุคคลที่ใช้อุปกรณ์ในการสแกนม่านตาที่ชื่อว่า ออฟ นะครับในการสแกนเก็บข้อมูลม่านตาของพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อที่จะยืนยันตัวตนตามห้างสรรพสินค้านะครับแล้วก็มีการชักชวนให้ใช้แอปพลิเคชันนะครับเพื่อที่จะแลกกับเหรียญเงินดิจิทัลคริปโตเคอเรนซีนะครับก็จะถอนออกมาเป็นเงินไทยได้ประมาณสัก ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับสแกนด้วยตัวเองอาจจะได้ หนึ่งพัน ชักชวนเพื่อนไปอาจจะได้ค่านายหน้าไปด้วยเนี่ยนะครับทีนี้กรมการปกครองเนี่ยก็ได้มีการตรวจสอบข้อมูลแล้วก็พบว่าการดำเนินการจัดเก็บข้อมูลการสแกนม่านตาดังกล่าวนั้นเนี่ยไม่ใช่การดำเนินการจัดเก็บข้อมูลของสำนักทะเบียนกลางของกรมการปกครองหรือส่วนราชการอื่นๆนะครับจึงขอให้เจ้าหน้าที่ที่เป็นฝ่ายปกครองนะครับอย่างเช่นกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาสัมพันธ์ข้อมูลในท้องที่ให้สอดส่องการจัดกิจกรรมดังกล่าวนะครับอย่าให้เกิดการหลอกลวงประชาชนนะครับเนื่องจากขณะนี้นะฮะทางตำรวจไซเบอร์นะครับก็กำลังอยู่ระหว่างการวิเคราะห์ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับทีนี้มาทางฝั่ง World Thailand กันบ้างนะครับว่าเขาต้องการอะไรกับเรานะครับทาง World Thailand เองเนี่ยผมก็ฟังข้อมูลมาจากผู้บริหารนะครับใครมีข้อมูลมากกว่านี้แชร์ได้เลยนะครับทางผู้บริหารก็บอกว่าในปัจจุบันเราจะเห็นว่ามี เอ ไอ ที่เสมือนจริงเสมือนมนุษย์จริงๆมันสามารถที่จะโคลนนิ่งตัวบุคคลเราไปได้นะครับแล้วก็ทำให้ประชาชนทั่วโลกเนี่ยนะครับเสี่ยงถูกสแกมเมอร์เสี่ยงถูกมิจฉาชีพได้ง่ายขึ้นนะครับการสแกนตัวนี้นะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราเป็นมนุษย์จริงนะครับเนื่องจากว่าใบหน้าแล้วก็ไอตัวสแกนม่านตาเนี่ยนะครับมันจะไปมีเฉพาะบุคคลเท่านั้นนะครับเขาก็มีการอ้างถึงความปลอดภัยนะครับว่าไอตัว ออฟ ที่เราไปสแกนใบหน้าม่านตาเนี่ยนะครับเมื่อสแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วไอตัวเครื่องนี้มันจะลบข้อมูลทั้งหมดทิ้งไปหมดเลยนะครับแต่ข้อมูลที่เราจะได้ก็คือได้เป็นเอ่อ World ไอ ดี นะครับที่มันจะอยู่ในแอปพลิเคชันของเขานะเราก็จะมีรหัสประจำตัวของเรานะครับเพื่อเอาไปใช้ในอนาคตพอไปสแกนแล้วเนี่ยนะครับทุกคนก็จะได้เงินภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสามารถที่จะถอนออกมาได้สูงสุดน่าจะประมาณสัก หนึ่งพัน บาทนะครับทุกคนลองคำนวณดูนะครับว่าเขาไม่เอาข้อมูลเราแต่เขาเอาเงินมาให้เราในอนาคตเขาจะหวังอะไรครับผมลองคำนวณดูนะครับเขาตั้งเป้าเอาไว้นะครับว่าจะมีคนไปสแกนอย่างน้อยสองล้านคนนะครับสองล้านคนเอาไปคูณ หนึ่งพัน เนี่ยเป็นเงินเท่ากับ สองพัน ล้านนะครับอันนี้อย่างน้อยนะครับเพราะว่าเขาต้องไปจ่ายค่านายหน้าค่าอะไรอีกนะครับผมก็สงสัยนะครับว่าเขาจะเอาเงินมาให้เราเปล่าๆเฉยๆโดยที่เขาไม่หวังอะไรเลยเขาเสียเงินไปกับทั่วโลกนะครับแค่ประเทศไทยเนี่ยก็ สองพัน กว่าล้านแล้วถ้าเขาต้องตั้งเป้าไว้สองล้านคนเนี่ยนะครับแล้วในทั่วโลกอีกประมาณสักเท่าไหร่นะครับผมก็ไปฟังข้อมูลมาเขาก็บอกว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะสร้างอินเทอร์เน็ตขึ้นมาใหม่ นะครับซึ่งเป็นอินเทอร์เน็ตสำหรับมนุษย์จริงๆเท่านั้นที่จะสามารถใช้งานได้นะครับพวก เอ ไอ พวกไปโคลนนิ่งอะไรมาจะไม่สามารถใช้งานได้คือมันจะเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับแต่เขาก็จะมีการเก็บค่าธรรมเนียมการเก็บค่าสมาชิกค่าแรกเข้าอะไรเนี่ยนะครับนะเพื่อที่จะแลกกับที่เขาเอามาให้กับเราตอนนี้นะครับมันอาจจะเยอะหรือน้อยอันเนี้ยเดี๋ยวต้องรอดูในอนาคตนะครับใครที่จะเข้าไปเนี่ยนะฮะก็ต้องใส่รหัส ไอ ดี ที่เราได้จากการไปยืนยันว่าเราเป็นมนุษย์หรือการสแกนม่านตาเนี่ยแหละครับนี่ก็เป็นสองมุมนะครับที่ผมเอามานำเสนอให้ทุกคนนะครับก็แล้วแต่นะครับว่าใครสะดวกไปสแกนก็ไปสแกนใครไม่สะดวกหรือกลัวก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าย้อนกลับไปจริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลเราก็รั่วไหลไปเกือบหมดแล้วนะครับอันนี้แล้วแต่เลยนะครับเพราะว่าในปัจจุบันยังไม่ถือว่าผิดกฎหมายเพราะอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบนะครับยังไม่ได้มีใครได้รับความเดือดร้อนนะครับก็แล้วแต่วิจารณญาณนะครับ